คุณฉันต้องทำอะไร
ขยับมานั่งตรงนี้นั่งบังไปเลย
บัง
เออ
อุ้ยหน้าใหญ่
สองหนึ่งฮึบ นี่สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ <laughs> อะไร ขอบมาเอาใหม่ ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาเอ่อรีวิวประสบการณ์ฝึกงานเนาะว่าเอกจีนธรรมศาสตร์เนี่ยไปฝึกงานที่ไหนกันบ้างตำแหน่งอะไรบ้างเนื้องานเป็นประมาณไหน ก็มีเพื่อนแค่ประมาณสองสามคนแหละที่จะมาพูดเพราะว่ามีเพื่อนแค่นี้ <laughs> คนเรามีเพื่อนน้อยมาก เพราะฉะนั้นก็เริ่มกันที่น้องนกค่ะแนะนำตัวเร็ว
สวัสดีค่ะชื่อนกค่ะก็ อะไรดี
อ่ะฝึกงานบริษัทแบบไหนคะ
เออก็ฝึกงานที่บริษัทโลจิสติกค่ะเป็นขนส่ง
อืมบริษัทโลจิสติกแห่งหนึ่งแล้วฝึกตำแหน่งอะไรคะ
เออเขาบอกว่าเป็น trainee แต่จริงๆก็คือไปฝึกอยู่ที่แผนก เอช อาร์ ค่ะ
อืมเป็นแผนก เอช อาร์
ใช
แล้วลักษณะงานทำอะไรบ้าง
่ ก็หาคนมาเข้าตำแหน่งที่ว่างอย่างเงี้ยแบบเข้าดูในเว็บ Job ไทย JobDB หาคน ดูคนที่เขาสมัครมาแล้วก็แบบดูว่าใครมีคุณสมบัติเหมาะสมบ้างอย่างนี้ก็ส่งให้พี่เขาต่อแล้วเขาก็จะไปสัมภาษณ์นัดสัมภาษณ์กันต่อ
อืมแล้วบรรยากาศในการทำงานบรรยากาศที่ออฟฟิศเพราะว่าเป็นงานงานออฟฟิศเนาะทำทำงานแบบ
ใช่
เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ทำงานออฟฟิศ
เออทำในออฟฟิศอะ
ไม่ได้ work from home เออไม่ได้เป็นแบบฝึกงานออนไลน์
ใช่ ก็ ยังไงเดียก็ดีนะ <laughs> หนาวมาก โตะที่นั่งคือแอร์ตกหนาวมากแต่ทุกคนแบบทุกคนใจดีนะแต่หัวหน้าแอบดุอืมหัวหน้าค่อนข้างดุเลย
อืม แล้วหัวหน้าก็จะมาดูคลิปนี้
ใช่หัวหน้าจะมาดู <laughs> อ่ะ
แต่ว่าที่ฝึกงานนุกไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาใช่ปะ
ใช่ก็ใส่ชุดทำงานปกติเลยแต่งตัวสุภาพ
เป็นสาวออฟฟิศท่านหนึ่ง
ใช่ ก็ในออฟฟิศก็แบบ ครึ่งหนึ่ง น่าจะประมาณครึ่งเลยเป็นคนจีน
อืม
เพราะว่าเป็นบริษัทจีน
แสดงว่าสื่อเอ่อได้ใช้ภาษาจีนก็คือใช้สื่อสาร
ใช่ก็พูดกับพี่เขาแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกเพราะว่านั่งข้างคนไทย
พี่เลี้ยงก็เป็นคนไทย
<laughs> ใช่
อื แล้วอ่าด้วยความที่มอเราอยู่รังสิตไปทำงานยังไง
โอ้ถ้าจะเดินทางจากรังสิตไปละไปที่บริษัทก็คือแบบไกลมากไปกลับน่าจะประมาณสักไม่ต่ำกว่าสองร้อยทุกวันก็เลยต้องไปเช่าหออยู่
ซึ่งค่าหอก็
ค่าหอก็ห้าพัน
โอเค เอาก็ถามไปหมดแล้วนี่ อ่ะ ต่อไปเป็นของเราบ้าง เราฝึกงานที่สำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง เป็นสำนักพิมพ์นิยาย
อืม
เอ่อ ตำแหน่งผู้ช่วยบรรณาธิการคัดสรรนิยายจีน ก็คือเนื้องานมันก็จะเป็นเกี่ยวกับนิยายหลักๆก็คือต้องหานิยายก็มีทั้งนิยายที่ตัวเองชอบแล้วก็นิยายที่พี่ทีมงานเขาแบบเสนอมาเขาแนะนำมาว่าเออลองไปอ่านเรื่องนี้ดูแล้วก็ไปอ่านซึ่งของเราอ่ะจริงๆเราก็อ่านทั้งแบบที่เป็นเป็นจีนเลยแล้วก็แบบที่มีคนแบบเอามาแปลเถื่อนเป็นแบบภาษาอังกฤษหรือแบบแปลในไทยในแบบรีดอะไรอะไรเงี้ยด้วยเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นนิยายที่เอามาแปลแล้วอ่ะมันก็จะมีฐานคนอ่านประมาณนึงเราก็
อืม
เออพยายามอ่านให้มันหลากหลายแหละแล้วก็ อ่านแล้วก็เขียนเรื่องย่อแล้วก็รวบรวมข้อมูลของนิยาย บวกจำนวนตัวอักษรทุกตอน <laughs> ต้องบวกเองด้วยอันเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มันไม่ค่อยมีแบบตัวอักษรรวมทั้งหมดให้อ่ะแล้วก็หาข้อมูลแบบ ว่าเรื่องนี้เคยตีพิมพ์ในจีนหรือยังเคยทำเป็นม่านฮวาหรือเปล่าหรือว่าเคยทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรวะหนังสือเสียงเหรอ
อ๋อ
เอออะไรประมาณนั้นอ่ะเคยทำไหมหรือว่าแบบเป็นซีรีส์มาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือต้องรวบรวมข้อมูลหรือว่าเคยขายขายที่ไหนตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์อะไรก็คือต้องหาข้อมูลแบบทั้งหมดแล้วก็ทำเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรรายงานปะ
อ๋อ
เออพิมพ์เป็นรายงานแล้วก็เอาไปเสนอแล้วก็ รอว่าเออถ้าเสนอผ่านก็ ก็ไปขั้นต่อไปแต่ว่าคืองานเราอ่ะจริงๆเราไม่ได้ทำแบบ งานอื่นเลยก็คืออยู่แต่กับคัดสรรนิยายอย่างเดียวเพราะว่า เออเราฝึกงานประมาณสองเดือนเนาะ
ใช่
ช่วงเดือนแรกอะกว่าแบบตัวงานมันจะลงตัวก็คือเป็นแบบเดือนกว่าๆแล้วอะแล้วพอช่วงเดือนที่สองอะจะให้ไปแบบไปทำงานตรงอื่นมันก็ค่อนข้างยากอีกอย่างคือสำนักพิมพ์อะมันก็จะมีบุ๊กแบบหมายถึงว่าตำแหน่งอะทุกคนมีตำแหน่งของตัวเองอะ
อืม
มันก็แบบจะไปวุ่นวายกับงานเขาก็ค่อนข้างยากแล้วก็ ตำแหน่งที่มีมีเป็นแบบมาฝึกแปลอะมันมันมีนักศึกษาที่มาฝึกงานตำแหน่งนั้นอยู่แล้วก็เลยแบบ ไม่ได้ทำอะไรนอกจากอ่านนิยายแต่ว่าตอนแรกอะคิดว่าแบบมันอาจจะแบบสนุกหรือมันอาจจะฟังดูง่ายนะ
อืม
แต่ว่า <laughs> พอถึงเวลาจริงๆแล้วอะถ้าให้อ่านนิยายทุกวันวันละแบบหลายๆตอนเพราะว่านิยายจีนมันเยอะอะ มันก็ <laughs> มันก็เหนื่อยอยู่นะมันก็ตาลายมันก็แบบไม่อยากอ่านอะขนาดแบบเป็นคนที่อ่านนิยายเยอะมากทุกวันก็ยังรู้สึกว่าแบบวันนี้ไม่อยากอ่านแล้วอะ
ตาลาย อืม
เออแต่มันก็เป็นงานอะเนาะมันจะไม่อ่านก็ไม่ได้
จริง
ส่วนการไปทำงานของเราจริงๆมันเป็นสำนักพิมพ์อ่ะก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปทำงานแบบทำงานที่ออฟฟิศหรือว่าทำงานแบบ work from home ของเราอ่ะเลือกเป็น work from home เพราะว่าเออเราขี้เกียจ <laughs> เราอยากอยู่บ้าน ก็เลยเลือกเป็นแบบ work from home แล้วก็มีนัดเจอกับพี่เลี้ยงเออของเรามันโชคดีตรงที่ว่าพี่เลี้ยงเราอ่ะอยู่จังหวัดเดียวกันกับเรา ก็เลยสามารถนัดเจอกันได้เวลาแบบอัปเดตงานหรือแบบถามเนื้องาน แต่ว่าข้อเสียของการทำงานแบบ work from home ก็คือ เวลาเรามีคำถามอ่ะหรือต้องการคำตอบอ่ะ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้ไม่ได้ด่วนมากก็ไม่อยากโทรใช่ไหมก็แบบไลน์ถามหรือแบบเออแชทถามอะไรเงี้ย แต่คือแบบพี่เขาก็ไม่ได้ว่าจะแบบเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลา คือกว่าจะได้คำตอบก็คือแบบอาจจะผ่านไปจนถึงตอนเย็นแล้วถึงจะได้คำตอบอ่ะ
ข้ามวัน
ใช่ มันมันติดต่อกันค่อนข้างยากอ่ะ
อืม
อืม มีอะไรอีก ได้ใช้ภาษาจีนไหมก็ใช้ตอนอ่านนิยาย อ๋อ แล้วก็หลักๆก็คือแปลชื่อเรื่อง ซึ่งจริงเรารู้นะว่าเขาคงไม่ได้เอาชื่อเรื่องที่เราแปลไปใช้จริง เพราะว่ามันก็แบบ เออ
บางเรื่องมันแปลยากอ่ะอืม
มันแปลยากมาก เพราะบางทีมันใช้แบบเล่นคำกับสำนวนภาษาจีน ซึ่ง
อืม
มันเปลี่ยนตัวอักษร ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแบบ เออ เราจะตั้งชื่อมันยังไงดีอะไรเงี้ย เออ ก็ประมาณนี้เนื้องานของเรา
ใช่
อะไรอีก เออถ้าถามว่าเอกจีน ฝึกงาน อ๋อ ฝึกงานตอนไหน ฝึกงานตอน เอ่อช่วงปิดเทอมของปีสามก็คือช่วงซัมเมอร์นั่นแหละ
ช่วง
จริงๆอ่ะหลักสูตรฝึกงานอ่ะ เอ่อ ตัววิชามันคือปีสี่เทอมหนึ่ง แต่ว่าอาจารย์เขาไม่อยากให้เราเสียค่าหน่วยกิตเพิ่ม ก็เลยให้เราไปฝึกงานกันก่อน
ใช่
แล้วก็ค่อยมาลงทะเบียน แล้วก็ตอนมาลงทะเบียนเรียนอ่ะ มันก็จะไม่มีวันเรียนในตาราง เขาก็จะนัดแยกอีกที มีทำรายงานส่ง แล้วก็มี
พรีเซนต์
present
อืม
อืม ประมาณนั้น แล้วปกติถ้าเรียนเอกจีนไปฝึกงานที่ไหนได้บ้าง จริงๆอ่ะ มันก็ค่อน
ฝึกได้ทุกที่
ฝึกได้ทุกที่ ใช่ มันฝึกงานค่อนข้างหลากหลาย
อืม
จากที่เราไปแอบส่องเรซูเม่ของเพื่อนๆ ก็มีเพื่อนที่ฝึกงานปีนี้เท่าที่เราส่องมานะ แผนก เอช อาร์ เยอะที่สุดเลย
ใช่
มี เอช อาร์ แล้วก็เป็นพวก เอ่อ ตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรอะ เกี่ยวกับตำแหน่งเกี่ยวกับ Finance ก็ค่อนข้างเยอะ
ใช่แปลน้อยอ่ะ
แปล แปลน้อย ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แปลก็คือเป็นเหมือนแบบ
อืม
ไม่ได้แปลจริงจังปะ
ใช่เป็นงานแบบที่เขาให้ทำเป็นบางครั้งอย่างเงี้ย
เออ ประมาณนั้น เออ มีเพื่อนที่ฝึกบริษัทใหญ่ๆก็มี
บริษัทเล็กๆแบบ
บริษัทเล็กก็มี ของนี่ก็เล็ก
อืม
สำนักพิมพ์แบบก็
เหมือนโฮมออฟฟิศอย่างเงี้ยก็มี
จริงๆ สำนักพิมพ์นี่ก็ทำมาประมาณ ห้าหก ปีก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่ามากเออ
เออ ใช่ ก็เพิ่งก่อตั้งแหละ
นั่นแหละ
จริงๆบริษัทที่ฉันไปทำก็เพิ่งปีหกสองเองมั้ง
อืม
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าเอาไหมคะมี เดี๋ยวจะมีถ่ายกับเพื่อนอีก ประมาณน่าจะสองสามคน โอเค ไป
หนึ่งสองสาม action
มึงต้องแอคด้วย
พวกมึงก็เป็นธรรมชาติดี
สวัสดีค่ะ
ไม่คือเป็นธรรมชาติไงก็ให้ขำ
อยู่ต่อหน้ากล้องก็เป็นธรรมชาติดีใช่ เฮ้ยพวกมึงเป็นไรอะตอนแรกก็ยังดีๆ พอกดปุ๊บ
ผีเส้นอยู่ขึ้น
กู
โอ๊ยน้ำตาไหล
อ่ะค่ะเราก็มาคุยกันนะคะว่า พูดถึงเรื่องการฝึกงาน
ใช่ก็อย่างที่เราบอกว่ามีเพื่อนอีกประมาณสองสามคนเพราะเรามีเพื่อนแค่นี้ก็เลยได้เพื่อนสองคนสุดท้าย
ใช่
อืม
อ่ะ
เริ่มที่
ชื่ออะไร
แปงค่ะ
โอเคเนยค่ะ
อ่ะแป้งฝึกงานบริษัทแบบไหน
เป็นบริษัทที่เจ้าของเป็นคนจีนแล้วเขาก็จะแบบ หาคนจีนจากประเทศจีนที่เขาแบบมีห้องที่ไทย แล้วก็ เหมือนเป็นตัวกลางที่คอยดูแลห้องหาคนมาเช่าห้องให้กับคนจีน
อืม
ดูแลห้องอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมเราฝึกตำแหน่งอะไร
เป็นแอดมินเป็นฝ่ายธุรการที่แบบคือด้วยบริษัทเราอ่ะ มันมีพนักงานแค่สามคนแล้วก็เหล่าป่านคนนึง
อืม
อืม
มันก็เลยเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะจับฉายอะว่าแบบเออเขาโยนอะไรมาให้แล้วก็ ต้องพยายามที่จะทำอะ
เหมือน support ทุกฝ่ายอย่างนี้
อืม
ประมาณนั้น
อ่า
แล้วเนื้องานหลักๆคือมีอะไรบ้าง
เนื้องานเนาะ
อืมแบบว่าต้องทำอะไรบ้างเป็นหลัก
คือนอกจากดูแลห้องแล้วอะมันก็จะมีคือปกติอะเวลาเราเซ็นสัญญาซื้อห้องอะ เราก็ต้องจ่ายเงินมัดจำไปใช่ปะล่ะ
อืม
อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะยกเลิกสัญญา ปกติทางโครงการอะก็จะยึดเงินมัดจำเราไป
อ่า
อืม
แต่ทีเนี้ยจริงๆถ้าเราแบบยื่นคำร้องต่อศาลอะ เราก็สามารถ
อ๋อ
เอาเงินจากตรงนั้นอะคืนมาได้
อ๋อ
อ๋อ
เออไม่รู้
อาจจะแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยเออเนี่ยก็จะดูแลเรื่องพวกนั้นว่าแบบเออคอยทำเอกสารศาล
อืม
อืม
ประมาณนี้
ก็เป็นงานจริงจังตอนแรกนึกว่าแบบตอนแรกนึกว่าอีแป้งไปนั่งอยู่หน้าห้องแล้วก็แบบว่า
จริง เป็นเสมียน
เออเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนพี่ที่แบบดูแลหออะที่เขาอยู่ออฟฟิศข้างล่างอะตอนแรกกูนึกว่ามันเป็นแบบนั้น
อ่า เห็นต้องเดินทางด้วยป่ะแบบ
มันคงไม่ใช่ความลับทางธุรกิจใช่ไหม
เดินทางไปไหนมาไหนด้วยใช่ป่ะ
อ๋อต้องเดินทางด้วยเหรอ
มันจะมีบางช่วงที่แบบว่าพี่คือเนี่ยปกติอะจะเป็นคนทำเอกสารแล้วก็จะมีพี่ที่ดูแลอะ
อืม
เขาเป็นคนเอาเอกสารอะไปยื่นให้ศาลแล้วก็แบบไปคอยแบบนัดไกล่เกลี่ยคอยพูดคุยกับทนายของไอ้พวกของโครงการอะ
อืม อืม
อืม
แต่ทีนะมันจะมีบางวันที่แบบเขานัดชนกันแล้วเนี่ยก็จะต้องไปศาล
อ๋อเพราะคนไม่พออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่แล้วก็แบบเหมือนไปคุยกับผู้พิพากษา
อ๋อ อ่ะแล้วถ้าปกติถ้ามันชนกันแล้วถ้าไม่มีมึงเขาทำกันยังไงวะ
ถ้าไม่มีหมอเขาก็
ก็มีเด็กฝึกงานคนอื่น
ไม่รู้เหมือนกัน
เด็กฝึกงานของปีอื่นบ้างกูเดาในแม่น่าจะประมาณนั้น
ใช่คนอื่น แต่ว่าของแป้งได้ได้ได้เงินด้วยใช่ป่ะฝึกงาน
ใช่แต่ว่าตอนแรกตกลงกันไว้เท่านี้แต่ว่าพอทำจริงๆอะ เหมือนเขาก็
ได้เพิ่มขึ้นอ่ะเออเขาเห็นว่าเราขยัน
เหมือนเขาอาจจะเห็นว่าทำงานเยอะเออก็ดีแล้วบรรยากาศในการทำงานเป็นไงพี่
เออ
บรรยากาศเหรอคือมีอยู่สี่คนใช่ไหม
ๆอืม
เหลาปานคนหนึ่งแล้วก็พี่หัวหน้างานที่เขาจะชอบไปศาลก็คือไม่ค่อยอยู่ออฟฟิศ
อืม
แล้วก็มีพี่ทำงานอีกคนหนึ่งที่ชอบออกไปดูห้อง
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะ
อยู่คนเดียว
อยู่กับเราปานสองคน
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเกรงเกรงหน่อยๆ
เออ
ก็จะมีความแบบว่าเราไม่สามารถที่จะอู้ได้เพราะว่าเขาก็นั่งอยู่ข้างหลัง
เราปาพูดภาษาจีนเลยใช่ไหม
เราเป็นคนจีนเหรอ
ใช่ เป็นคนจีนที่พูดไทยได้น้อยมาก แล้วเราก็เป็นคนที่เรียนภาษาจีนที่พูดจีนได้น้อยมากเหมือนกันค่ะ
จีนที่พูดภาษาจีนได้หน่อย
เออ
มันก็เลยแบบ
เออแบบ
ไม่มีอะไรให้คุยกันเท่าไหร่
บรรยากาศแบบแปลกๆเออ
อ่า เขาพูดมาเราก็แบบฮะฮะอะไรนะ
อ่า
อื ม
ใจช่วยเปลี่ยนอย่างนี้
เออ
อืม
แต่ก็ดีนะได้แบบฝึก skill ฟังอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ใช่
แล้วไปทำงานไงปกติ
ปกตินั่ง บี ที เอส จากที่บ้านแล้วก็ไปชิดลมเลยเพราะว่าบริษัทอยู่แถวชิดลม
นานปะ
สี่สิบนาทีคิดว่า
ก็นานอยู่นะเพราะว่าแบบเพื่อนบางคนก็คือไปเช่าไปเช่าหอแต่บางคนก็เที่ยวเออ
นาน
อืม
มีอะไรจะพูดอีกไหมเกี่ยวกับการทำงานหางานยังไง
หางานปกติเราจะหางานใน Facebook อะมันจะมีกลุ่ม Facebook ที่แบบว่าเอ้ยหานักศึกษาฝึกงานคนจีนส่วนใหญ่เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะประกาศใน Facebook อะเดี๋ยวเนี้ย
ใช่ใช่
อืมมันเหมือนมันจะมีกลุ่ม
แล้วก็พิมพ์ไปนั้นว่าฝึกงานภาษาจีนแล้วก็ก็ขึ้นขึ้นมาแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
เออ
นะคะ
ค่ะอ่ะถึงตาคุณเนย
ค่ะ
ฝึกงานบริษัทแบบไหน
ของเราที่ไปฝึกนะคะมันจะเป็นบริษัทที่เป็นมีโรงงานด้วยมันคือบริษัทแบบผลิตสี
อ่า
อ่าก็พูดได้แหละเนาะก็คือบริษัทผลิตสีคือมันก็จะมีส่วนของโรงงานแล้วก็ออฟฟิศซึ่งบริษัทเนี้ยมันเป็นบริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์มันก็จะมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือจะอยู่ในกรุงเทพอยู่แถวสีลมหรือชิดลมอะไรสักอย่างเนี้ยแหละมันก็จะเป็นส่วนที่แบบดูแลลูกค้าที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อืม
แต่ส่วนของเรามันจะอยู่ในนิคมเพราะว่าเราอะเลือกเลือกที่ฝึกงานอะที่ใกล้บ้านที่สุดเพราะเราอะเหนื่อยเดินทาง
อืม
ซึ่งบ้านเราอะอยู่ใกล้กับนิคมบางปูก็คือก็เลยอ่าเลือกที่ตรงนี้เพราะว่าแบบหาได้พอดีก็เลยไปปุ๊บเราก็ทำในส่วนของออฟฟิศก็เป็น
เออ
เอช อาร์ เหมือนกันก็เป็นคล้ายๆธุรการแอดมินของ เอช อาร์ คือจะอยู่ในแผนกเอ่อ
อืม
เอช อาร์ ใช่ปะซึ่งแผนกนั้นอะมีอยู่สองคนก็คือพี่หัวหน้า
จริงเหรอ แล้วเป็นห้องห้องก็มีแค่สองคนเหรอ
หัวหน้าใหญ่ ใช่เป็นห้องของ เอช อาร์ ก็มีแค่สองคนคือพี่เขาจะนั่งเนี่ยดิฉันก็นั่งตรงนี้ค่ะ
อ่า
อะไรแบบนี้ก็คือเออจะมีกันอยู่แค่สองคนประมาณนั้นค่ะ
แต่เป็น เอช อาร์ ที่ต่างกับของนุกใช่ปะคือของนุกอะมันจะเป็นเหมือน เอช อาร์ แล้วก็คอยหาคนจากแบบเว็บ
อ๋อ
งานอะไรเงี้ย
อย่างนั้นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเป็นบริษัทใหญ่ป่ะมันถึงจะต้องแบบซอยแยกใช่ป่ะเพราะอย่าง
อืม
เอช อาร์ จริงๆอ่ะมันก็ควรจะต้องซอยแยกออกไปว่า เอช อาร์ ทำด้านนี้ เอช อาร์ ทำด้านนี้แบบแต่อันเนี้ยด้วยความที่บริษัทมันเป็นแบบ
เออ
ที่ตรงนั้นนะมันเป็นแบบสเกลเล็กก็คือตรงนั้นมีพนักงานทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบกว่าคนเองอะคือรวมกับในไลน์ผลิตแล้วนะ
อืม โอ้
เออนั่นแหละแล้วมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ด้วยความที่คนมันน้อยใช่ไหม เอช อาร์ มันก็ต้องดูแลทั้งหมด อย่างที่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่เขาจะแยกออกไปย่อยๆอันเนี้ยก็คือต้องดูทั้งหมดเลยตั้งแต่สวัสดิการตั้งแต่แบบไปทั้งหมดเลยจนหาคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วแบบได้ได้แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเจอแบบคนมาสมัครงานป่ะพวกแคนดิเดตอะไรเงี้ย
เจอก็เจอเราโทรไปด้วยโทรไปแบบว่าเออ
โทรไปสัมภาษณ์เองเหรอ
เออเหมือนของนุกเลย
ไม่ได้โทรสัมภาษณ์เอง
เหมือนโทรไปหา
โทรนัด
ขนาดนั้นเออ
คนนั้น
ป่ะโทรนัด
โทรแบบ อ๋อค่ะก็แบบสกรีน qualify เขาเบื้องต้นนะว่าแบบ
ทำอะไรบ้างเป็นสวัสดิการยังไงหรือเปล่า
เออว่าแบบ สวัสดีค่ะเออต้องการที่เก่าได้ประมาณเท่าไหร่สะดวกเข้ามาวันนี้อะไรเงี้ย
อยากรู้ว่ามหาลัยมีผลปะ
มหาลัยมีคือมันแล้วแต่ตำแหน่งงานเว้ยเอาจริงๆแต่ว่าตอน
สู้มหาลัยอะ
อืม
ที่นี่ทำอะตอนที่นี่หาอะคือมันจะแบบ หาคนแบบในไลน์ผลิตอะ มหาลัยมันก็ไม่มีผลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
แต่ว่ามันก็จะมีตอนที่หาก็คือหา เอช อาร์ แล้วก็ช่างซ่อมบำรุงที่แบบอ่ะอันนี้ก็จะต้องแบบมีความรู้ทางด้านวิศวกรรมเครื่องช่างเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พวก เอช อาร์ ที่เพราะว่าพอนี่ออกอะพี่เขาก็ต้องหาคนมาช่วยใช่ปะทีนี้เขาก็จะหาเป็นพนักงานประจำเลยเขาก็
อืม
นี่ก็เป็นคนแบบ ลงประกาศในจ็อบไทยอะไรอย่างเงี้ยว่าเออหาคนเอออันนี้เล่านิดนึงว่าพี่เขาก็ประมาณว่าให้ลงเป็นภาษาอังกฤษอะเพราะเขาบอกว่ามันจะกรองคนได้ประมาณนึงอะเก็ตป่ะ
อืมอืม เออ
อืม
อืม
อุ้ยแล้วเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก
อุ้ย จริงคือเออเออพอ พอนี่เป็นคนพิมพ์เขาบอกเออมันก็จะกรองคนได้ประมาณนึงโดยที่เราแบบ ไม่ต้องมาเหนื่อยอีกขั้นนึงอะไรประมาณเนี้ยก็พิมพ์ไปว่าเออต้องการคนประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ
ใจร้ายว่ะเนี่ย
ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษใช่
แล้วได้ใช้ได้ใช้ภาษาจีนปะ
แต่ก็เข้าใจแหละ
ได้ใช้ภาษาจะใช้เพราะว่าด้วยความที่อันเนี้ยมันมีแบบ
เราก็อ่านใช่ไหม
เป็นหุ้นส่วนอ่ะเป็น
บอส
อ่าอ่า
บริษัทที่มีหุ้นส่วนหุ้นส่วนเขาก็มีเป็นคนจีนแต่เอาจริงๆเนื้องานที่ทำอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรเป็นภาษาจีนหรอกแต่ว่าพอเหมือนกับพี่เขารู้ว่าเรียนภาษาจีนอยู่เขาก็เอาไปแนะนำกับ
เหมือนใช้สื่อสารอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ประมาณว่าเออไปแนะนำแต่ว่าพอดีว่าเขาเรียกว่าผู้บริหารคนนั้นนะเขาแบบเป็นคนจีนที่พูดภาษาไทยได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ภาษาไทยแต่ว่าพอเขารู้ว่า
อืม
เออพูดภาษาจีนได้เรียนภาษาจีนเขาก็มีงานเอกสารมาให้แปลซึ่งต้องพูดจริงๆว่ามันยากเกินแบบ
ยากเออ
ระดับที่เราเรียนอยู่อย่างเราเรียนอะที่เราเรียนคือแปลจีนเป็นไทยอยู่ใช่ไหมตอนตอนปีสามอะ
แต่ว่าเออมันเป็นจีนหนึ่งอ่ะแปลจีนเป็นไทยหนึ่ง
เออแบบแบบไม่ได้อันเนี้ยแต่อันเนี้ยพอมันเป็นศัพท์เฉพาะของโรงงานที่เป็น
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออเออ
แล้วมันเป็นแปลไทยแล้วเขาให้เป็นแปลจีนอย่างเงี้ยมันก็ยากอันเนี้ย
คือถ้าแปลจีนกับไทยอ่ะยังพอจะเลือกคำได้
ใช่ไหม
เออใช่
นะแต่ว่า
ใช่ไหม
ใช่แต่พอแปลไทยเป็นจีนมันแอบยากนิดเรายังไม่ได้เรียนเลยนี่
มัน ใช่เรายังไม่ได้เรียน
เราเรียน เรียนเทอมนี้แหละ
แต่ว่าถ้าจะไปปฏิเสธเขาอะมันก็จะดูไม่ดีแล้วมันก็
เออเพราะ
ใช่ใช่
จะแบบ
เราก็เป็นนักศึกษาก็ต้อง
เราต้องลองทำก่อนอะ
ใช่นี่แต่นี่ก็แบบเออถ้าเกิดไปรับส่งเดทอะมันก็ไม่ได้อีกใช่ไหมเพราะเขาอาจจะคาดหวังหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เออนี่ก็เลยแบบอ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะลองทำเท่าที่ทำได้นะคะ
เออ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูเรื่อยๆเขาก็บอกเออไม่เป็นไรครับถ้าแบบได้ก็ไม่ติดตรงไหนก็ถามได้อะไรอย่างนี้
เพราะยังไงเขาก็เป็นคนจีนอยู่แล้วเออเดี๋ยวเขาก็อ่านสกรีนอีกรอบ
ใช่ เหมือนเหมือนเขา
เขาเขาเขาก็อาจจะแบบช่วยเกาให้
หนึ่งมั้ง อาจจะอยากแบบ test ปะ
ใช่เออไม่ไม่รู้ว่า test หรือพี่เขาบอกว่าประมาณว่าเขาอาจจะยังไม่แบบเจนภาษาไทยมากเลยให้เราช่วยแปลเป็นจีนให้นิดนึงเพื่อที่เขาจะง่ายต่อการเข้าใจ
เออเขาก็ไปเกลาต่อ
เอออะไรประมาณนั้นก็ประมาณนั้นจ้า
กูจะพูดอะไรต่อได้เงินปะ
ได้เงินได้เงินแต่ว่าได้เงินแบบว่าหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองอันนี้พูดเรื่องจริง
หนึ่งร้อยบาท
ต่อวัน
หนึ่งร้อยบาทต่อวัน
อ๋อไอ้สัส
อ๋อ
ทำไมอ่ะคิด อ๋อมึงไม่ได้เหรอ
ไม่เชิงไม่ได้หรอกคือมันเป็นถ้าสมมติว่าเราเคาะแบบหมายถึงว่านิยายที่เราเสนอไปอ่ะมันเคาะผ่านก็คือได้แต่คือกว่ามันจะแบบเสนอผ่านแต่เขาก็คือจบฝึกงานแล้วไง
อ่า ได้
อ๋อ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าแบบเขาจะแบบ
ให้ย้อนหลังไหม
ติดต่อมาย้อนหลังหรือว่าอะไรยังไงไหมแต่ก็
เออแต่อันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังเงินจากการฝึกงานอะไรมากเพราะรู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเรียนต่อมีหน่วยกิตจบอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออนี่จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังมากเพราะว่านี่ไปขอเขาฝึกเองไง
เออ
กูได้หมื่นแปดอะ
ไม่นี่ได้วันละร้อยใช่ปะ
ไม่แต่ก็แต่ก็มีคนได้เยอะอยู่
แล้วก็ค่าเขาเรียกอะไรอ่ะค่าอาหารอย่างเงี้ยก็คือ
เออ
เขามีคูปองให้คือเป็นข้าวฟรี
อ๋ออ๋อเออเออ
แต่ว่า
แต่เนี่ยด้วยความที่อยู่
อันนี้กูต้องออกเอง
อยู่บ้าน
ใกล้บ้านแต่ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นมึงคือกูก็นั่ง มอเตอร์ไซค์วินอะสี่สิบบาทมึงนั่ง
แพงจัง
มึงนั่งเขาเรียกอะไรอะ
แพงอยู่
บี
นั่งบีก็ห้าสิบเก้าป่ะ
ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย
ใช่ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่านี่ระยะเวลาแบบ
อืม
นี่คือเริ่มทำงานอะแปดโมงเช้าใช่ปะ
อืม
นี่ออกจากบ้านอะเจ็ดโมงสี่สิบแล้วยังไปถึงเช้าทุกคนทักหมดเลยว่ามาเช้าอะ
โอ้
วินไงนั่งวินแป๊บเดียว
เออ วินแล้วพอกลับบ้านนะเลิกห้าโมงอะคือมันไม่ได้มันไม่แต่ดีที่ที่นี่ที่ฝึกอะมันไม่ได้เป็นสังคมที่แบบว่า หุยกลับก่อนแล้วจะดูน่าเกลียดแต่คือ
เออเออ
อ่าอ่า
ห้าโมงปุ๊บทุกคนแบบ
กลับบ้าน
แบบพร้อมแบบ
ไฟเริ่มปิดแล้วอะเออออก
พร้อมเลยเหรอ
เออ
ว่าตอนนั้นน่ะนี่ก็ยังทำงานไม่เสร็จใช่ปะนี่ก็อยากทำให้เสร็จอะเออพี่เขาเอ้ายังไม่กลับเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออดูดูขยัน
เออ
เออนี่ก็อ๋อแล้วทีนี้ก็ดีลให้ลุงมอเตอร์ไซค์วินมารอรับก็สี่สิบ
เออ
ไปกลับแปดสิบได้ค่าฝึกหนึ่งร้อยเหลือวันละยี่สิบกูจะทำไมเอ่ยงงมากกูนั่งเนี่ย ชวนเพื่อนใน TikTok ได้ห้าร้อยอ่ะ ยังสะดวกกว่าเลยไอ้ห่างงมาก
แต่ของกูก็เข้าใจนะเรื่องแบบเงินเดือนเพราะว่ากูอะทำงานแบบ work from home ใช่ปะแล้วก็จริงๆแบบนัดเจอกันอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมแบบเจอกันตามคาเฟ่อย่างเงี้ยพี่เขาก็เลี้ยงขนมก่อนมาก็เลี้ยงสตาร์บัคเออก็ประมาณนี้แหละ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าดูแล้วมีข้อสงสัยเอออยากถามหรืออะไรเงี้ยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้
ใช่ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย